ไป
บั้งไฟล้านบั้งที่สองครับบ้านสว่าง ขึ้นสู่ฐานนะครับ
เออจะมันเป็นน้ำหยังแล้วพี่น้องถ้าบอกไปไปบ่ได้มันก็ผ่านตัว
ทีมงาน มิตรภาพบ่
เรียบร้อย
เนาะนะครับ
ไปไปวิธีการคือมาครับ
ทีมงานมิตรภาพสร้างสรรค์นะครับ
ลุ้นกันมันมันไปมันมัน ตีกันกันอีก
นี่ครับนางต่อบั้งไฟล้านนางต่อ
ถอยก่อนนะครับ พี่น้องยับถอยเลยครับยับถอยเลยยับครับยับ
นางต่อน้อย
ถอยลงมาถอยลงมา ต้องปัญหาไปบ่
โอ้ยางใหญ่ครับบั้งไฟล้านท่อแปด
อ่ะให้บ่ดอกคุณกีมาเจ้าอยู่แรงเบิ้ง
เอาพี่เรื่องพี่เลี้ยงลงสู่ฐานแล้วครับบั้งไฟล้าน มิตรภาพนะครับ อ่า ลงแล้วนะครับบอกกล่าว เจ้าที่เจ้าฐานเนาะครับ
พี่น้องถอยได้ท่านถอยหาหลวงออกอีก
เจ้าแม่นางน้อยธรณี อ่ะขอให้มันมันครับทีมงานบั้งไฟล้านมิตรภาพ อ่ะ
ลงซาซา
ทีมงานมิตรภาพครับบั้งไฟล้าน
โอ้ได้ได้หลายๆขอให้ทีมงาน
ของบ้านสว่างบั้งที่สองนะครับจะเป็นแบบไหน
ความล่างมิตรภาพ
ไปเบิ่งกันครับ มิตรภาพ
จงโชคดีห้า สี่ สาม สองหนึ่งไป
ไปไปไป ไป มิตรภาพ ทะลุเมฆไปแล้ว
ก่อนท่านก่อน นั่งฐานไว้ ออกไว้ท่านออกไว้คลอดไว้นะครับ
เบิ่งครับที่ออกไปฟังใด
โอ้ยผมไว้ลานเนี่ยบอกจากฐานได้ผมเก่งแล้วนะครับ
ดูนะครับจะไปฟังใด
โอ้ออกไว้ง่ายออกไว้
ครับ
โอ้ยไปเลย
โอ้พี่ครับพี่ ลงมาแล้วครับลงมาแล้ว พี่ เกี่ยวอยู่พี่ครับข้างล่างพี่
โอ้ยผู้เจ้าเนาะอยู่ในน้ำกันในตัวกันอยู่รอบเดียวจะได้อยู่ เออนี่ผมไม่เดียงที่เพิ่งฝากเงินนี่ โอ้ย เดี๋ยวน้ำกันนั้นตัวกันอยู่ว่าความจริงแล้ว นี่ผมไปอยู่ฝากเงินนี่
นี่ครับไฟล้าน
ออกมาฝากเอา มาทางนะ ทางพม่า